โรตีไข่ชีส ขนมปังชุบไข่ อันเดิม เมนูเดิม อร่อยไหม ข้าวมันไก่อร่อยไหม
อร่อยบอกมัมมัม
อร่อยไหม อร่อยไหม
ลิ้มรสอยู่ อร่อยตบมือ อร่อย
หิวแหละ หิวแหละ ดูออก ราคาดี และอร่อย
แบบนี้
เป็นไง ข้าวยำอร่อย อร่อยเลยอ่ะ มีเขียวหวานด้วย
สวัสดีอร่อย
เขียวหวานก็อร่อย ขนมจีนก็อร่อย
อ่ะ
ไก่ทอดอร่อยไหม
กินไก่
วิน ไก่ทอดอร่อยไหม
มามัม
กินไก่ทอดให้ดูหน่อย
เป็นไงอร่อยไหม
อันนี้เต้าคั่ว เต้าคั่วน่าจะต้องเก็บไว้กินครั้งหน้า เพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ข้าวเหยียบข้างคิดถึงโลกยังก้อนกัน ขนม
อันนี้ขนมกวน ขนมหวาน แคบหมู
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ตอนนี้อยากกินอะไรกรอบ
น้ำตาละลายไปแล้ว
ๆอืมอันนี้ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก
เนาะ
มีกะเพราอ่อนด้วย
หมดอีกแล้วจ้า พี่ต้องมาไม่เกินกี่โมงคะ ต้องมาสักกี่โมงดี
ประมาณเก้าโมงก็ได้ครับ
เก้าโมงค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
แต่พรุ่งนี้หยุดวันนึงนะครับวันอาทิตย์
โอเคค่ะ
ครับ
<laughs> ข้าวหมกไก่ ซื้อกลับไปกินบ้านเพราะกินตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มีน้ำส้มด้วยจ้า <laughs> ตามรอยยูทูบเบอร์ โก ไม่ใช่โก กวง กวง ฮั๊ว ไปจ้า ไม่เน้นข้าว เน้นกับ
ตักเองได้ไหมตักตัวเองเป็นไหม น้องตักเอง แม่ยกถือให้น้องตักเองนะ เองดิอ่ะ
อันนี้ได้อยู่
ป้อนอ่ะป้อนตัวเอง
โอ้โห เล็บ ตื่นมาเดินตลาดนัดเช้า
ได้ประทับใจมากนะครับเพราะร้านราคาเรานี่เป็นเมืองคนเบสในการท่องเที่ยว เรื่องเมืองอากาศดีก็ดี เรื่องลมมารุ่งอาหาร ทันสมัยผมเคยเป็นมาก่อนนี้ ตอนนี้ร้านประมาณนะครับ